แวะมาชิมไส้กรอกร้านนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเด็ดจริงค่ะ เป็นไส้กรอกอีสานนะคะ ร้านนี้อ้อนซื้อประจำเลยนะคะ ที่ร้านก็จะมีเป็นไส้กรอกอีสานค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแหนมด้วยนะคะ เขาก็ย่างให้สดๆร้อนๆเลยนะคะ มีให้เลือกทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะ รสชาติกำลังดีนะคะ พิกัดก็ขายที่ตลาดนัดบ้านลาดนะคะ
นี่ค่ะเราชอบตรงที่ว่าไส้กรอกข้าวร้านเนี้ยค่ะ เขาจะย่างแบบหอมๆเลยนะคะ แล้วก็ไอ้ที่หากินที่อื่นไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นหัวไชเท้าดอง นี่ หอมแล้วก็ พอเวลากินคู่กับไส้กรอกเนี่ยมันจะแบบกรุบๆอะค่ะ นี่ค่ะ หัวไชเท้าดอง หาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ ซื้อมาหลายร้านแล้วอะคือร้านเนี้ยมีหัวไชเท้าดอง แล้วก็ พริกกรอบกินคู่กัน อืม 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 อันนี้เราราดน้ำจิ้มไปแล้วนะคะ